Mazda สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในรถยนต์ ที่น่าจับตามองที่สุดของปีด้วยดีไซน์ที่โดดเด่น เทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่เหนือชั้น Mazda ได้พัฒนาโมเดลนี้ให้ตอบสนองทุกความต้องการของผู้ขับขี่ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบความแรงประหยัดน้ำมัน หรือความหรูหรา Mazda สาม ใหม่ สามารถมอบประสบการณ์ที่สมบูรณ์แบบให้คุณได้การออกแบบภายนอกของ Mazda สาม สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ของแนวคิดโคโดดีไซน์ที่เน้นความเรียบหรูและพลังที่ซ่อนอยู่ไฟหน้าเลดแบบใหม่ ให้แสงสว่างที่คมชัดและโฉบเฉี่ยวกระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ ให้ดูสปอร์ตและโดดเด่นขึ้น พ้นตัวถังมีเส้นสายที่ไหลลื่นทำให้รถดูปราดเปรียว และทันสมัยมากขึ้น สีตัวถังใหม่ ถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อตอบโจทย์รสนิยมที่หลากหลาย และเสริมภาพลักษณ์ความพรีเมียม ภายในห้องโดยสารของ Mazda สาม สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบ ให้มีความหรูหรา และทันสมัยมากขึ้น วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงเบาะนั่งได้รับการปรับปรุงเพิ่มความสบายในการเดินทางระบบ Infotainment มาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียง ได้รับการพัฒนาเพื่อให้คุณเพลิดเพลินกับทุกการเดินทาง มาตรวัดดิจิตัลแบบใหม่ ให้ข้อมูลที่ชัดเจนและอ่านง่าย พร้อมระบบ Head-Up Display ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถดูข้อมูลสำคัญได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนระบบควบคุมอุณหภูมิแบบอัตโนมัติทำให้ห้องโดยสารมีอุณหภูมิที่เหมาะสมตลอดเวลา Mazda สาม สองพันยี่สิบหก มาพร้อมตัวเลือกขุมพลังที่หลากหลาย ตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G ที่ให้ความสมดุลระหว่างแรงม้า และการประหยัดน้ำมันไปจนถึงเครื่องยนต์ Skyactiv X ที่พัฒนาใหม่ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งยังมีตัวเลือกขุมพลังไฮบริดที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัด และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมระบบเกียร์ได้รับการปรับปรุงให้มีความลื่นไหล และตอบสนองไวมากขึ้น เพื่อให้ทุกการขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่นระบบกันสะเทือนและช่วงล่างได้รับการปรับแต่งใหม่ เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลและการยึดเกาะถนนที่ดีขึ้น เทคโนโลยีความปลอดภัยของ Mazda สาม สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัย และครบครันมากขึ้นด้วยระบบ i-Activsense ที่ประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนจุดบอด และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน เพื่อให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกเส้นทางตัวถังของรถถูกออกแบบให้แข็งแกร่ง และดูดซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารทุกคน Mazda สาม สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งรุ่นซีดานและแฮชแบ็กเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน รุ่นซีดานเน้นความหรูหรา และความสะดวกสบายเหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง และการเดินทางไกลขณะที่รุ่นแฮชแบ็ก ให้ความสปอร์ตและคล่องตัวมากกว่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสนุกในการขับขี่ และการใช้งานที่ยืดหยุ่น Mazda ได้ใส่ใจในทุกรายละเอียด เพื่อให้ Mazda สาม ใหม่เป็นรถที่สมบูรณ์แบบที่สุดในคลาส Mazda สาม สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่โดดเด่น เรื่องดีไซน์ และสมรรถนะแต่ยังมาพร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ช่วยให้การขับขี่สะดวกสบายมากขึ้นระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะช่วยให้คุณควบคุมฟังก์ชันต่างๆของรถผ่านสมาร์ทโฟนได้เช่นการสตาร์ทรถจากระยะไกลการตรวจสอบสถานะของรถ และระบบนำทางที่อัปเดตข้อมูลแบบเรียลไทม์ Mazda ยังให้ความสำคัญ กับการพัฒนาเทคโนโลยีช่วยขับขี่แบบกึ่งอัตโนมัติเพื่อเพิ่มความปลอดภัย และความสะดวกสบายในการเดินทาง Mazda สาม สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ i A C T I V W D ที่ช่วยให้การขับขี่มั่นคงในทุกสภาพถนน โดยเฉพาะในสภาพอากาศที่เลวร้ายระบบควบคุมแรงบิด G Vectoring Control Plus G V C Plus